ถังจะแล้วน้ำประดายผสมครับ น้ำมะพร้าวสดฝาดหอมเจ้าเก่าจะแล้วน้ำประดายผสมครับ น้ำมะพร้าวสดฝาดหอมเจ้าเก่าจะลองถังจะแล้วน้ำประดาย
นะครับเข้าไป ลุ้มนะครับเข้าไปอ้อมล้อมตอนไหนก็ได้สิบบาทห้าบาทปลาลูกปลาหลานเนี่ยเนี้ย ถ้าเขาแขนถ้าถ้าสมมติว่าเขาดึงแขนเขามักจะไปดึงขึ้นเนอะถ้าได้ยินเสียง
ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
ดูอัยการ เนาะเคยรู้จักกันนะเนาะเนาะ เนาะเคยเนาะวันนี้
คิดที่จะ ให้ชาวโลกนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ คิดที่จะให้พุทธมมกะณปัจจุบันนี้นะที่เป็นไปอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะ เราได้ ทำคือบุญนี้ไว้ไปกินในสถานที่ที่เขาไปเกิดในภพในภายภาคหน้าย่อม
ขายให้ย้ายก่อน การย้ายก่อน หนาว หนาวแหละ
มาร้อยๆเนี่ย จึงจะสร้างอาศัยครูบาศรีวิชัยแต่มานั่งนะ คนสมัยก่อนนั้นมีจิตตาจิตใจเลื่อมใส ทำบุญกับหลวง อันนี้อาตมาก็ขอเล่าย่อๆชุดหนึ่งว่าพระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์ ยกย่องประเทศไทย ว่าเป็นศูนย์กลางแห่งโลกเป็นศูนย์กลางประเทศไทยก็ทำดี วาจาก็ทำดีใจก็ทำดีที่ชอบอารมณ์
เอาสองอันล่ะเอาต้องพูดเป็นจะไงเอออันนั้นเขาฝาก
อารมณ์หงุดหงิด ก็
เอาเอาของเขาเนี่ย
นะหงุดหงิด อะไรก็ไม่พอใจนี่ต้องระวังละ บางท่านมาในวัดนี่ยังไม่พอใจก็มีนะ
ครับตายไป
นางทองสาเงินสิบบาท
ว่าจะเป็นพ่ออุ้ยแม่อุ้ย หรือว่าเป็นปู่ย่าตายาย
บาทก็ได้พี่น้องครับ อีกนาทีนะครับบอกกองว่าอ๋อเข้าใจเข้าใจมาตั้งหลังเว้ย นะครับ
แข่งไปคืนนะ วันนี้ผลโทใช่บอกประเคนด้วยนะครับนอกเวรประเคน
อมชื่อใจ เขาเขาแบบ ยา
เฮานะครับที่มาแล้วยัง บ่ได้ปูจาเตื้อเนาะครับ สำหรับ ตรงนี้นะครับเป็นก็เขาไปเห็น
การกราบไหว้พระนมัสการพระอาจารย์เจ้านะครับ นะครับ ก็มา กติกาเนาะก็ลุ้นๆนะครับเนาะมันมีความไพเราะมันมีความสอดคล้องกันเนาะมันมีความงามที่จะเกิดขึ้นนะครับ เขาก็ได้กำหนดกติกาไว้ตั้งแต่ว่าต้องมี นะครับ อันนี้ก็เขาบอกว่าอันนี้มีคนได้ขอก็ถือว่ามาตามกติกานะครับเนาะ